สวัสดีค่ะทุกคน ล่าสุดมารีวิวการใช้ชีวิต ในอุดรนะคะทุกคนว่าตอนนี้เราเปลี่ยนสายงานนะคะ จากเป็นแม่ค้าสาว มาเป็นคุณครูนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นครูเอกชนนะคะ ตอนนี้กำลังกินข้าว กินข้าวทุกคน หน้าคือ เพิ่งล้างหน้าเลยนะคะ แล้วก็ ยังไม่ได้ทาอะไรเลยสักอย่าง คือเมนูตอนเนี้ย มันมีแต่ไข่ ที่แบบแม่ห่อให้จากที่บ้านนะคะ เราอะคิดอยู่ว่า จะไปหาซื้อผักนะทุกคน ต้องไปหาซื้อผักมากินกับ เพราะว่าอย่างน้อยร่างกายควรได้รับผักนะคะ โอ้ยผมสาเหตุที่ได้มาอยู่ในอุดรนะทุกคน คือลองสมัครตำแหน่งครูผู้ช่วยนะคะมา แล้วก็เป็นโรงเรียนใหม่อยู่นะ ชื่อว่าโรงเรียนจินตคณิตนะคะ Golden Brain อุดรธานีนะคะ ก็คือคุณครูบอกว่าเพิ่งเปิดได้ไม่กี่เดือนนะ เพิ่งเปิดไปเดือนมีนาเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เดือนอะไรพฤษภา มีนาเมษาพฤษภา เฮ้ย 2 เดือนเองนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครอง โอ้ย โฆษณานิดนึง สำหรับใครที่สนใจนะคะ สำหรับโรงเรียนจินตคณิต Golden Brain เนาะ สอนเกี่ยวกับวิชาจินตคณิตนะคะทุกคน ก็คือบวกลบคูณหารนั่นแหละ แต่ว่าเหมือนแบบจะช่วยเสริมสร้างศักยภาพของเด็กสมองทั้งสองฝั่งเนาะ ก็คือซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวาโชว์อันนึง เดี๋ยวนะ ที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีสอนแบบว่า สอนวิธีการใช้ลูกคิดด้วยนะคะ ก็คือลูกคิดเนี่ยจะช่วยในเรื่องของภาพใช่ไหม เพราะว่าเราต้องใช้นิ้วปัดอะไรเงี้ย มันก็จะจำได้ แล้วก็ช่วยเรื่องการคำนวณ ก็คือเราจะบวกลบคูณ เราไม่ใช่บวกลบคูณ มันก็จะมีคูณหารอยู่แหละ แต่ว่าตอนนี้นะคะ คือที่เราไปเรียนรู้เมื่อวานนี้ก็คือมีแค่วิชาบวกกับลบนะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูแป๊บนึงนะคะ นี่ทุกคน เป็นแบบนี้เลย ลูกคิดน้อย ลูกคิดน้อยเพราะว่าให้เด็กๆเรียนรู้นะคะ แบบว่าคุณครูก็จะช่วยแบบว่าบวกลบคูณหาร ตอนนี้อ่ะขออนุญาตดูให้ดูหน้าตานิดนึง ก็คือประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้ เป็นวิธีบวกกับลบอยู่ เพราะว่า เมื่อวานเราเพิ่งเข้าไปใหม่เนาะ แล้วก็จะมีคุณครูก็จะมีแบบว่า วิธีการ ให้เราท่องจำไม่ใช่ท่องจำ มีพูดเป็นแบบคล้ายๆประโยคร้อยเรียงให้เราจำได้ ให้เด็กๆจำได้นะคะว่า เออนี่นะนู่นนั่นนี่ วิธีการใช้ก็แบบ นี่แหละทุกคนใช้จากลูกคิดอะเราก็ยังไม่ชำนาญมากนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งไปวันแรกเมื่อวาน แต่เด็กๆที่ไปดูเมื่อวานนี้คือแบบว่าอุ๊ย น้องๆคือ เริ่มแบบ แสดงศักยภาพความเก่งกันแล้วนะคะ เพราะว่า ก็เลยนั่นแหละ ก็เลยแบบ เปลี่ยนจากแม่ค้านะคะ ตอนนี้ <laughs> มาเป็นคุณครูแล้วนะคะ คุณครูแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ ก็ ลองทำไปเรื่อยๆ ก็น่าจะได้ประสบการณ์อีกแบบหนึ่งนะทุกคน ก็เลยแบบเออเนาะ ชีวิตนะคะ เราก็อยากทำอะไรก็ทำนะคะ แต่ว่าก็ ไม่ได้เดือดร้อน ชาวบ้านชาวช่องเขา ก็แบบไม่ให้เดือดร้อนชาวบ้านชาวช่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อยากทำอะไรก็ทำนะคะทุกคน มันก็ประมาณนั้นแหละ เราก็เลยลองดูนะคะ เพราะว่าแต่เราก็ไม่ได้จบ อะไรนะครุศาสตร์โดยตรงนะคะ เราอะจบศิลปศาสตร์นะคะ วิชาภาษาไทย ก็เรียนประมาณ4ปีนะคะ แต่ถามน้องเมื่อวานนี้นะ น้องที่เขาแบบเรียนครุศาสตร์เนาะ เขาบอกว่าทุกวันนี้ก็คือ ไม่แน่ใจว่าเป็นทุกมหาลัยหรือยังนะคะ แต่ว่าน้องเรียนที่อุดรนะคะ เขาบอกว่า หลักสูตรตอนนี้ปรับมาเหลือ4ปีแล้ว เออครูเลิศ ครูเหลือ4ปีแล้ว แต่สมัยเรานะคะ ก็ยังเป็น5ปีอยู่เลยนะคะ แต่ว่าสำหรับ หลักสูตรของเราเองเนาะ ถ้าแบบเราอยากเรียนต่อครูอะไรเงี้ย ก็เห็นเพื่อนไปเรียนป.บัณฑิต พูดป.บัณฑิตนี่เราก็จะสามารถไปสอบครูผู้ช่วยอะไรอย่างงี้ได้นะคะทุกคน โอ้ยห่างหายไปนานมากนะคะ ก็เลยแบบว่า หาอะไรทำนะคะ <laughs> เดี๋ยวมา say hello ใหม่ค่ะทุกคน